ยิ้มหวาน
จ๊ะเอ <laughs> ยิ้มได้หรือบ่
มินนี่ยิ้มหวาน
ยิ้มได้แหละ ป๊าดโธ่บาดนี้เศร้าแล้วบาดนี้
มารายงานตัววันที่สามวันที่หกเลยเลยเนาะ
เอา พี่น้องเนาะเพิ่นไข้นะมื้อที่หกแต่ว่าอยู่โรงหมอหรือว่ามาโรงหมอนะมื้อที่สามนี้
เป็นไง โอ้ ยามันแล่นเนาะ <laughs> เจ้าแจบคนแห่งใดลายอันลายเนาะมินี่ยังไม่ได้ลืบเลยฮะ
โอ้มินี่ลืมแล้วบ่ มินี่ก็บ่อาบน้ำก็บ่ลืมแล้วมินี่
ว่าลงมาเจ็บเพิ่นตัดออกหาโลด เออยานอีหลาก็สิได้ตีงมือด้อยๆเด้วันนี้เด้ตบมือแปะๆเด้ บ่ย่านเด้อบ่ย่านเด้อ
อืมมันบ่ได้เจ็บ
เฮ็ดแล้วเพิ่นแกะให้เออเพิ่นแกะให้โลด
เออมามาบ่ได้เจ็บ
เพิ่นแกะให้ฮะ
อ่ามันบ่ได้เจ็บนะ
ฮั่นเบามือน้อยบัดนี้ก็เบามือน้อยดอก เบิ่งแหน่เฮ็ดหน้ายุ่งยังไง บ่ลูกบ่ ยิ้มหวาน
จ๊ะเอ <laughs> ยิ้มได้หรือบ่
มินนี่ยิ้มหวาน
ยิ้มได้แหละ ป๊าดโธ่บาดนี้เศร้าแล้วบาดนี้
มารายงานตัววันที่สามวันที่หกเลยเลยเนาะ
เอา พี่น้องเนาะเพิ่นไข้นะมื้อที่หกแต่ว่าอยู่โรงหมอหรือว่ามาโรงหมอนะมื้อที่สามนี้ ฮะสบายดีดู
สบายดีปะลุงกันสบาย
สบายดีดูเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
สบายดีปะลุง
อื
อาจารย์เห็นตบมือแปะๆเห็นตบมือแปะๆก่อน
ม
ตบมือแปะๆตบมือแปะๆเห็นตบมือกันอืม
ตบมือก่อนตบมือก่อนไปไป ตบมือยันเพิ่นบ่ให้เมื่อได้เพิ่นเพิ่นบ่ถอกเข็มนี่เบิ่งหาเบิ่งหา
ไหนเพิ่นบ่ให้มือ
เบิ่งดูเบิ่งดู
ดิเซอแหน่
โอ้
เอาเว้ย เอาว่ากับพลังนะ
เออพวกนี้ยุงตัวใหญ่ครับเอาเปิดไป
ไปบอกกับพานะบ่ลูกฮะบอกกับพานะบ่ มินี่ที่ว่ากับพานะ ฮะ บ่ลูกไหน โดยสบายดี
โดน
โอ้แบมแบมเอาบอกกับพานี่เออบอกกับพา
บอกนะ ฮะ
บอกกับพานะ
บอกกับผานะ ฮะ อาเจ็บเพิ่นกะยังบ่ทันได้เมื่อเนาะพี่น้องเนาะอ่า น้องแววตาเพิ่นก็ไข้ขึ้นแฮงคือกันวานนี่ก็ได้โอ้ยว่า มีแต่ผู้เจ็บผู้เป็น
ลมเลยลูก
เอาพี่น้องเนาะจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ สงกรานต์แน่แล้วก็ลูกบ่สบายแน่แล้วก็บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกเนาะ
เลยบ่มีคลิปให้ลง
มานอนโรงหมอพี่น้อง
มีแต่คลิปน้องมินนี่นี่แหละนะลูกจ้า
อ่า ดื้ออีหลี
ยิ้มหวาน
อืม
มินนี่ยิ้มหวาน
เก่งอีหลี
เช้าแล้วเนาะ
เอื้อเอื้อ
เออเอาไอ้ดุดหมูดุดหมูดุดหมูก็พอ
เอื้อเอื้อเอื้อ
เช็ดมันนี้เช็ดมันนี้ดุดหมูก็พอ
โอ้โอ้บ่แพ้พอแล้วบัดนี้โอ้โอ้โอ้บ่แพ้พอแล้ว
เออหายพอได้เอาก็เอาก็
อืม
หายบ่ลูก
เว้าหยัง อื้อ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 
หายพอบ่ มือน้อยเพิ่นจิน้อยอันหมอเพิ่นสิมาถอดให้เนาะแล้วก็สิเอายามากินอยู่เฮือน
โอ้โหโห อืมวันนี้คือถอดสแลงได้เนาะถอดเข็มได้แล้วก็
ดะ
อย่าเลือแต่ว่าถ้าเป็นยามิดหรือว่ายาน้ำยาหยังนี่อีหม้อบ่ได้
แม่น อันเพิ่นกินยากเลยย้านกินบ่ได้เลยย้านไข้กลับมาขึ้นอีกมันกินบ่ถูกเวลา
แม่ อ่าเพิ่นบัด
จ้า
ทำบ่ไข้เพิ่นบัดบ่ใช้ให้ได้
แม่นพวกไอ้ยาอันพวกน้ำเกลือยาใส่สโลมนี่เพิ่นสิบ่ใส่ให้มีแต่ให้กินเอา
เออ แม่นเพิ่นบ่ใช้เพราะว่าใช้หลายมันก็บ่ดีเนาะมันมันแพ้พี่น้อง
แม่นเด็กน้อยใส่ยาหลายก็บ่ดี
มีแต่แต่ว่าไข้ขึ้นก็จำกินนี่บ่ได้ก็ปนให้กับนมเทื่อเล็กเทื่อน้อยเอาแล้วเฮ็ดได้ซะ
แม่น หักไข้นี่สิลดอยู่มันมื้อที่หกเลยเด้เพราะว่าไข้บ่ได้ขึ้นตั้งแต่มื้อมาเลย
แม่เอามือละ
แต่ว่าเพิ่นยังมีเจ็บท้อง
อืม แนวหกมื้อแล้วอะ
แม่นซื่นเลยเด้นี่ก็ลิ้นอยู่เฮือนนะคานกระดอบกระแดบแล้วก็เว้าแหว่งๆอยู่ เนี่ย
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
อ่าน <laughs> เบิกลิ้นนะ
ฮะ หือเลยแม่ถูชาได้ไหม
ไอ้ไว้มาทุชา
ถูชาตายายไว้
ทุชาตายายก่อนด้วยเหรอ
ถูชาไว้ถูชาไว้
ไว้เปิดให้บอกให้มินนี่เศร้าบ๊ายบายเด้อื
อ มปิดมาปิดมานี่นี่นี่คือคือคือพอบอกเลยเบิ่งอันน่ะอันน่ะอันน่ะบ่ให้จับอีก
บ่ให้เฮ็ดได้ฮะ บ่ให้จับได้
โอ้ยดื้อเด้อ ยิ้มหวานน่ะยิ้มหวาน
<laughs> โอ้ยยันเขียวเลย
อืม ยิ้มหวาน
ไปอันนี้เอายืนเองอะ
โอ้ โอ้
มือเพิ่นจับบ่ได้ข้างนี้แล้วเพิ่นยืนบ่อยู่
โอ้
ได้ละ
ปาโธ่ ฮึบอุ้ยเออ
อ่ะ
โอ
ไตกระด้อบลูกไตกระดอบเฮ็ดได้
เออเออ
ลืมลืมอยากนอนเลย
เออ
วะลืมอยากนอนเลย
เออ
ตอนมายังอยากนอนอยู่
อืมเฮาซื่นแล้วซั่น
มาโดนลืมอยากนอนเลยอ่ะ
เฮาซื่นแล้ว
<laughs> ลิ้นง่วงแง้มๆอยู่
เบิ่งพอเก็บเครื่องก่อนเบิ่ง
นี่เก็บเครื่องกลับบ้านเรา <laughs> นึกว่าเพิ่นสิใส่ยาให้อันคือเก่าเลยบุแลช่วง
อืม
แลงๆได้จึงสิหมดเนาะ <laughs> กระเป๋าเครื่องนี่ซ้ำยังสิอยู่ทิศหนึ่งแล้วพี่น้อง เก็บของกลับบ้านนะลูกเบิ่งมอกๆอยู่
บอก เอฟ ซีมันนะบอกว่าลุงไว้
มินี่เอ้ย
มินี่เช้าแล้ว
มินี่จ้า
เออ
เออเออบอกบอกป้าลุงบอกป้าลุงว่าเช้าแล้ว เออป้าป้ามินี่ยันบ่ได้ไปอันส่งน้ำมามินี่ฮะ
ส่งไม่ใหญ่ก็ใหญ่เด้อ
เออยังบ่ได้ส่งพ่อส่งแม่แล้วเนาะยังครัวกับลูกอยู่ ตายหรอก
นี่ก่อนมินี่
อ้าว ตะ อันนี้ยืนเองนะยืนได้แล้วมือเพิ่นทางนะจับบ่ได้แล้วก็อยากล้มแล้ววันนี้ ตาตาตาไม่ใช่หน่ะบังเด้อ อ่ะตาตาตา โอ้ยเว้ายังเด้ปากน้อยๆแปะๆฮะ <laughs> อุแบเป่ากระพานะหรอกฮะอุแบอุแบเอ้าเฮ้เด้อเด้อ
ดื้อเด้อดื้อเด้อ
ชื่นแล้วก็ดื้อมีแฮงดินเลยมาเมื่อทำอิฐนะคอตกตังไว้อยู่บ่เว้าบ่ปาก
ดื้อเด้อเพิ่นให้เด้อ อืม
ล่มเลยหรอนั่งลงนั่งลง นั่งลงจับดิ จึ๊บ นี่ขอนี่เห็นบ่สีฟ้านี่ นี่สีฟ้า
ขอเบิ่งขอเบิ่ง
เอากล้องเนาะ ป๊อกป๊อกป๊อก
นี่นี่
นี่แต่อยากยืนหั่นแหละ
ขอเบิ่งขอเบิ่ง
เป็นลม เอา
บัดไอ้นนท์เพิ่นเฮงคักแล้วย่างเองก็ได้ล่ะยืนจับย่างไปเลย
เป็นทกแข้งไว้อันนี้ยังบ่ทกมีแต่ยืนเฉยๆ
อืม
จ้ะ
เปาะจะจีจะอา
ยิ้มหวานนู่นน่ะนั่งนี่นั่งนี่
ฮะ จีจะเอือ
นั่งนี่เด้อนั่งนี่เด้อ เออเอานี่
อืม
ไปยังตกเตียงแล้ว
โอ้ นี่เพิ่นก็เคยกำเคยจับ
ปลดออกนี่ก็เพื่อเพิ่นสิยืดมือมันง่ายได้สามมือนี่ในหอไว้นี่
เออ
ใช้งานได้มือเดียว
อืม แน่เป็นคนแขนด้วนบัดนี้ เป็นคนแขนด้วน อืม เฮ้ย เป็นจังไดเป็นจังไดอันสอนสอนให้อันตายายฟังอยู่เจ็บบ่ เจ็บเจ็บบ่เป็นเป็นได
น้อยบ่
ท่านหมอเฮ็ดจัง ท่านหมอเฮ็ดจังไดมื้อน่ะ
ว่าดัง
มินิ มินี่ท่านหมอเฮ็ดจังไดมื้อน่ะ ฮะ ท่านหมอเฮ็ดจังไดกับมินิ ฮะ
เพิ่นเพิ่นหัดมือน้อยบ่
เออเพิ่นจับแข้งไว้พร้อมบ่เพิ่นจับแข้งจับแขนไว้บ่ ฮะ
อ้าวเพิ่นเฮ็ดแนวนั้น
เออเพิ่นเฮ็ดอันนั้นโอ้ มินี่ก็ดิ้นดาวๆเลย เออ
พากันกุมจับตีนน้อยบ่ตีนแห้งได้ทำห้องอันพยาบาลเพิ่น
อืม อืมมินี่ก็บ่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 เนาะ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดมินี่อ่ะอืม
นี่บ่เบิ่งอยู่ว่า
อ่าพอดีเบิด เกือบ เกือบสามล้านพี่น้องเนาะอ่า อ่าโธ่
ยังมื้อนี้ยังบ่ได้
มื้อนี้ยังบ่ฮู้ว่าสิเบิดเท่าใดเด้มื้อนี้ คือว่าแหละอ่าแนว อ่าถ้าว่ามาหาเพิ่นมันก็เย็นขึ้นแล้วเด้ออ่าโตนะ
ดีกว่าเราไปใส่ยาเอง
ตอนอยู่เรือนบัดหุ่ม หุ่มอยู่
ไปซักผัดเมื่อเฮือนผัดเพิ่นกินยาบ่ได้ผัดไข้บ่ได้พักเลย
อืมก้นเขียวบ่ได้นี่ ก้นเขียวเบิดนี่ อืม
ดีเลยเด้
สี่เข็ม
ใส่ยานั้น
ไอ้ไอ้นนท์ก็สิมากันได้มื้อนี้มาซักแจ๊บอีกแล้วไอ้นนท์ก็ได้
เมื่อวาน
นานๆได้กินผนังเด้อ
เออ ทำไมล่ะ
หลายเลยพี่น้องเนาะอันนี้นะเป็นโซนเด็กน้อย
คันว่า คันว่า
เตียงเต็มเลย
แสดงว่าคันว่าค่ายาอยู่คลินิกตัวนั้นกับตัวนี้มันก็พอๆกันดีกว่ามาใส่ยาอยู่นี่นะยาตัวนี้มันถูกกว่าอยู่พุ่น
อืม เจ้าเจ้าเจ้า พอการ เพราะว่า อยู่เพราะว่าเป็นหยังจังว่าแบบชั้นมันน้อยนะย้อนว่าเฮาซักบัดเดียวแล้วเฮากลับอันนี้เฮานอนแช่ที่เพิ่นบัดเอาเป็นช่วงเด้ เว้าหยังก็พอนี่ฮะ
แต่ว่าลูกดีไวเซาไวก็
เว้า
เสียแล้วเนาะ
เว้าเว้าหยังก็ก็พอนี่
ดีกว่าเป็นเรื้อรังเที่ยวอยู่นะฮะ
โอ้โอ
ปีนพ้อ
มาเพลงพอ
จ๊ะเอ้ย
เออ
แพงพอไหม แพงพอแพงพอ
แพงพอไหมแพงพอแพงพอ ยันพอบ่หาเงินซื้อนมซื้ออ่านมให้กินได้นี่
เดือนนี้แห่งแจกผักปัญญัง
โอ้โห พี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นหนีตะผุดตะพือ
เงินเดือนกัน ยังสิได้กดนำหมู่หรือบ่แหละ <laughs> บ่ได้ออกไปนอก ถ้าบ่มีคลิปลงถ้าบ่ได้ออกไปข้างนอกก็คือเห็นแหละเนาะเพราะว่าเฮ็ดงานหาเงินนำ YouTube ก็แล้วกัน อ่าถ้าเราบ่มีคลิปลงเราบ่ได้วิวมันก็ บ่ได้เงิน
เออ
อ่ามาเพียวไว้ มามามาเต้นให้ป้าลุงเบิ่งดู
เต้นให้
มาเต้นป้าลุงเบิ่งอยู่สงกรานต์เลยดิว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 เอาหมู
เต้นสงกรานต์ให้อันปะลุงเบิ่งไหม
เต้นสงกรานต์
สบายดีปีใหม่
ลุงกล้นอยู่
สบายดีวันสงกรานต์มื้อนี้มื้ออื่นก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะ คนดินเต้นทางอยู่ อ่ะโกยโกยบืนไปใส่ได้ลูกเอ้ย
แต่ว่าตามความเป็นจริงเพิ่นก็ให้ลิ้นแต่ที่สิบห้า ที่สิบหกนี่คือมื้อ อ่าเก็บขวดเก็บแก้วแล้วแต่แต่ว่าสิบหก สิบเจ็ดยังลิ้นเฉย
สิบหกอันสิบสี่สิบห้าสิบหกนะสามมื้อนะ
อืม
แม่เพิ่น
วัดดี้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 
อ่ะคันไล่น้ำโทรศัพท์เบิ่งหักแล้วโทรศัพท์อยู่กับไผก็ไปปีนคนนั้น
อืมอยากดิ้นโทรศัพท์อยากจื้นนี่ อื
อันตาน่ะก็สีตลอดอยู่อันนี้แทงตายโอ้โห
ม
อันนี้ก็บ่ได้พุดให้เลยนี่นะ แค่นี้แหละ
โอ้ยปลาลุงเพิ่นไล่ตาแล้ว
ถ้าว่าสิมามาน้ำแม่กันนี่นี่ดิมาแล้วไปกันมาแล้ววันนี้ มาแล้ววันนี้ อ่ายังว่าอยู่ไล่น้ำโทรศัพท์
นี่พอพอก็มีกันโทรศัพท์นี่
เอาอีกเครื่องไหมเอาอีกเครื่องไหม
นี่พอก็มีกันโทรศัพท์ เอ้ามินี่บ่นี่
ใช่แล้ว
อ๋อมินี่นี่นี่
นี่ตอนน้อยมาละ
ใส่บอมนี่ อืมใส่บอมพร้อมอ๋อ
ตอนเพิ่นยังน้อย
อ๋อ
ตอนยังน้อยเด้แก้มเห็ดอัน จุบุดังกระโดงออกนอกบัดนี้เพิ่นดังกระโดงเข้าในปากก็ไปแปะบ่ละ
เบิ่งพอสิเบิ่ง
หยอด
เขียวนี่เบิ่ง
มีย่างเห็นคอเกี่ยวอยู่ ตั้งใจเบิ่งแท้ <laughs> อันยิ้มหวานยิ้มหวาน
มีหวานเนาะ
มินี่ยิ้มหวาน ตั้งใจเบิ่งเท่าไดกันโทรศัพท์มินี่ยิ้มหวาน แน่อะโดเอาก็หายอีกเลย อายาซาบ่ยิ้มก็บ่ยิ้ม
เอ้ยเงินพอบ่มี
แนว
นี่นี่นี่หยุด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  เอ้ยเอ้ยไปนอนอ๋อตัวหมูตัวหมู ว้ายอู้อู้อู้ ตัวหมูตัวหมูอู้อู้อู้
ปากเพิ่นน่ะอยากอิดๆอยู่เนาะ
อู้ไปไปไป ไป
มินี่เทนศพสีม่วงบ่มินี่
ไป
เอาเบิ่งคลิปตัวเอง เบิ่งคลิปตัวเองเด้อ
ไป
เอาใช่ว่าคันเฮาได้
สีหน้าพอใจบ่เดี๋ยวนี้ฮะอยากได้คือบ่อยากได้ฮะว่าเบิ่งด้วย
<laughs> อยากนอนแล้วสายเลย
โอ้ยเอาบ่ไหวแล้วโอ้ย
นอนบ่ลูก
ตื่นตื่นว่าซั่น
หึ นอนในตักแม่นบ่ ที่นอนก็ลูกจอยเพิ่นมาปลดให้นอนหาดอีกาเพิ่นมาต้องนี่ก็ผิดอีกแล้ว
แม่น
ให้เก่งคือหยังนี่ ให้ความมาดังเห็นอะไรวะ
โอ้โหไอ้แฮปไปบ่ไปยามอ่ะอาแจ๊บไปบ่
ปะ
ไปยามอาแจ๊บปะ
จิหน่อยเพิ่นมาขอโทษพ่อเห็นได้ไหม
ว้ายเพิ่นสิไปใช้นำนี่จำชวนไปแล้วปะ มันบึ้นไป
เครื่องปั้นนี่เนาะ
เออเอาเขาไว้นี่แล้ว
โอเคไปเยี่ยมเบิ่งอาเจ็บเพิ่นก่อน เฮ็ดได้บ่นี่
ไป
ปะ
ไปไปไป
อ่าเดินทาง โอเค กายอาเจ็บ <laughs> เพิ่นยังมาใส่ยาให้อยู่นี่ นี่บ่ได้อยู่นำเด้มื้อนี้หั่นเด้ เพิ่นให้กลับบ้านได้โดยสบายดี
เป็นยังไงไปตามมาจับดู
สบายดี
ตามมาจับดู
ใครแน่แล้วบ่ถามอาดู อันนี้สิถอดเข็มแล้วก็สิให้เอายามากินอยู่เฮือน
เออ เพิ่นว่าไข้บ่ขึ้นเลยเพิ่นเลยบ่อยากใช้ยาให้ปานใด
แม่น
แม่
ไข้นะลดตั้งแต่มื้อมาเลย คิงหุ่มแต่ตอนมื้อที่สองอันน้อยเดียว
ไปหลายก็บ่ดี
หมดฤทธิ์แล้วว่าหกมื้อนี้เลย
เมื่อแจ๊บได้เมื่อกันแล้วนะ
เรามีอยากกลับแล้วบ่
แม่เพิ่นว่าโอ้ใบอนุญาตนะ
หึบ่อยากมีอยากกลับ
ยังยังยัง
ยัง
แต่ได้ยินท่านหมอเพิ่นว่า อ่าให้เพิ่นให้อัน
มันซื้อแนวใด
มินนี่
ชื่อมินนี่
มินนี่เนาะเดี๋ยวจะมา
มินนี่เสลิมศักดิ์
มินนี่ หืม
ป้าแล้วมาป้าแล้วบ่ะ
โดย <laughs> เป็นอะไร
ป้าแล้ว
โอ้ยามันแล่นเนาะ
โอ้
<laughs> เจ้าแจ๊บเพิ่นแห่งได้ลายอันลายเนาะมินนี่ยังบ่ได้ลืบเลยฮะ
โอ้มินนี่ลืมแล้วบ่ มินนี่ก็บ่อาบน้ำก็บ่ลืมแล้วมินนี่ก็
มื้อนี้ใส่หลอดน้อยเนาะ
อืม
เพิ่นเป่งแป๊บเดียวเดือก็หมดดอกหลอดน้อยมันไวอะ เมื่อปะแล้วเหรอ
เพิ่นว่าเพิ่นจะเอายากินขี้งอแต่ว่าสิเอายาเพิ่นกินอีกว่า
บัดนี้กินยาเองแล้วสิกินบ่ได้เลย
เออ คนคนแค่กินยา ทำกินยาได้โอ้ยบ่ได้มาหาหมอแล้วมื้อนี้วะ
อืม
พอ
อ่า
พอเบิ่งพอเบิ่งจื้อบ่จื้อบ่
เออละ
ระวังเด้อนี่คนมีหลายครับ หรือว่าหรือว่าเฮาสิซักยาหมอคืน
<laughs>
หึ ซักคืนบ่
เก็บคนมาใส่เลยเลยบ่ะ
เบิ่ง อืม มินี่ก็เบิดสโลมหกถุงพู้นบ่ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่
แม่ แม่ ใหญ่ใหญ่สองน้อยน้อยสองแล้วก็มื้อวานนี่รอบเช้า
น้อยสี่
มีแต่ตัวน้อย
รอบเช้านะ
รอบเช้ามีแต่ตัวน้อย
ว่าได้ห้าขวบบ่ ขวบว่า
ยังไข้ก็จุบดากเด้เนาะมินี่
อืม ได้คือ
เออ เจอบ่
เด็กมันเฮ็ดอันนี้ได้กับนี้ อ่า
จือสุดอันทะเลเพิ่นว่า เห็นก็ย้านผาทีนี้
เดี๋ยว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 มาดิ
อืม
มาเจ็บบาดนี่
อ่าน ทำการถอด บ่ลูกบ่เจ็บเพิ่นตัดออกให้ลูก
เออ
เออย่านอีหล่าก็สิได้ตีงมือด้อยๆเด้บัดนี้เด้ตบมือแปะๆเด้บ่ย้านเด้อบ่ย้านเด้อ
อืมมันบ่เจ็บ
เห็นแล้วเพิ่นแกะให้เออเพิ่นแกะให้ลูก
เออมาอ่าบ่เจ็บอ่า
เพิ่นแกะให้ฮะ
อ่ามันบ่เจ็บอ่า
ฮ่านเบามือน้อยบัดนี้ก็เบามือน้อยลูก เบิ่งแหน่เฮ็ดหน้ายุ่งอยากให้
บ่
บ่ลูกบ่
อ่า
ฮะเอ้ยจีน้อยก็แล้ว
อ่า
มินี่คนเก่ง
อ่าอยู่ อ่าอยู่
เออ
อ่า
เบิ่ง
อืม
ย้านแล้วเพิ่น โอ้เพิ่นกุมงัดมันเอาเป็นง่ายเนาะเอ้ยจีน้อยก็แล้วแล้วจอยก็แล้วอันนี้ออกแล้วออกแล้ว
โอ้ยอยู่นำพ่อบ่เจ็บอยู่นำพ่อ
เอ๊ะคิวยุง <laughs> ยังมึงหน้าแม่เลย
เอ๊บ
ติ๊กแต๊บผ่านอ้าเก่งอะไร
อืมเฮ้
เด้เอาบ่ให้เก่ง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 อ่า
อ่าโอ้เก่งเก่งเก่ง
<laughs> อุ้ยหน้าเพิ่นแม่บ่เจ็บบ่เจ็บลงบ่เจ็บ
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เด้เพิ่นติดให้แล้วเพิ่นติดให้แล้วเพิ่นติดให้แล
เอ้
วเพิ่นติดให้แล้วเพิ่นติดให้แล้ว
อึ๊บอันนี้
เอ่อเลือดเพิ่นเนาะ
เออแบบ
นั่น
อืมเก่งเก่งเก่ง
เลือดน้อยไป บ่เจ็บลงบ่เจ็บเออเพิ่นแสบบาดเพิ่นนะ
อืม เฮ้ยแป๊บเดียวนึงอ่ะเดี๋ยวเศร้าแล้ว
โอ้เป็นยังบ่เป็น
อันนี้เศร้าแล้วเนาะ
เออก็เบะแล้วเบะแล้วเบะแล้ว
อ่าบ่เจ็บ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 
แล้ว
อืมโอ้น้ำตาลมาไปตกใส่น้าแซงเขาเจ้าบ่มีมันแห้งฝนบ่ตก
ใจก็แล้วแล้วใจก็แล้ว อียี
งั้นจับมือเราไว้ก่อนเนาะ
เออ
โอเค เย้หาเห็นแล้ว
คือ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 เท่าแล้วเท่าแล้วเท่าแล้ว
เด้บ่เจ็บหรอก เออจอยอีหล่าก็ได้ตบมือแปะ
แล้วเรามีแต่ออกแบบอย่างให้เพิ่
ไป
ๆ
นนะ
ไปไปไปอ่ะบ๊ายบายอาแจ๊บวะบายแจ๊บวะ
โดย มาจ้ะมา
เออบ๊ายบาย
บาย
ไปจะออกอาญาก่อนเด้อไอ้เช้าไว้เลยมาเยี่ยมไหมเออบายบายบาย เออเออไปเออ โอ้ยบาย โอ้ <laughs> ดีบายบายไป บอกปูแล้วไปแล้วจังมาไหมเถอะ โอ้ยดื้อขนาด เออเพิ่นเอาออกอะไรเห็นเห็นบอกฮะ
อีหล่าก็ติ๊กมือได้ คิดว่าสิได้อยู่อีกมื้อเดียว
เพิ่นอะ เพิ่นเอาออกแล้วเพิ่นเอาออกแล้วโอ้ยเก่งหลายเก่งหลาย โอ้ย อ่ามานั่งรอเอายา เฮ้ยคนเก่งคนเก่ง
บ่กินลูกบ่กินเพิ่นน่ะมักกินอยู่
อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งหาเบิ่งเบิ่งด้วยหาเบิ่งด้วย
เบิ่งมือน้อยเนาะเบิ่งมืองามเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งดูพอสิเบิ่งนี่เบิ่งด้วย
พอเบิ่งมืองามเห็นไหมอ้าเบิ่งเบิ่งมืองามมาเลยนี่อ้า น่ะ
อืม
เป็นหอยเลย
โอ้
พี่น้อยก็เศร้า
อืม
มือเขาก็ละ
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
กินแน่
อ่ะเรียบร้อยพี่น้องเนาะ อ่ารวมทั้งเบิด คาบหนึ่งคือเฉพาะตอนเช้ามื้อนี้เนาะแม่นสามแสนเจ็ดสิบห้าพันพี่น้องเนาะ มีอ่าเออสแลงเพิ่นให้แล้วบ่วะ ยังเนาะยังก็แวะซื้อเอาใหม่ คือว่ายังบ่เห็นเพิ่นให้
แม่นบ่
เออนั่นได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิให้อยู่ตอนนั้นแต่ว่าบ่ได้ให้
เพิ่นลืมให้แล้ว
อ่า
แม่
หลอดเด้เออนี่เราคุมราคาตามนี้เลยพี่น้องเนาะ อ่า ค่าปลาหลอกปลาหลอดค่าซอกค่าซองเพิ่น อ่าถือว่าตามนี้เนาะเพิ่นว่า เบิ่งเอาว่าซั่น พอดีมานอนอยู่นี่นะเบิดไปอยู่ ล้านปลายพี่น้องเนาะล้านปลายแล้วก็รวมทั้งโตก่อนพูดนั้น อ่าโอ้ยเกือบสามล้านแก่ๆพี่น้องเนาะเอาวันนี้กลับบ้านเฮาเด้อบ้านนี้เด้อเออบ่บ่บ่เจ็บบ่เป็นเด้อบ้านนี้เด้อ
นี่บ่มาอีกแล้วเนาะ บ่มาอีกแล้ว
เช้าเด้อบัดนี้ถิ่มพยาธิพะเยาไว้ห้องหมอนี่เด้อ
มาแล้ว
เอ่อมินี่ก็เอาแต่ สุขภาพดีๆเมื่อบาทนี่เด้อ
บ่ได้เลย
เออเอาบ๊ายบายป้าลุงก่อนไป
ไปลุงก่อนบ๊ายบายไปลุงก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายป้าลุงบ๊ายบายป้าลุง
อ่ะบ๊ายบาย้
อ่าโอ ยเนาะซื่นเลยนะนี่ละบาท
ซื่นแล้วก็มีแฮงลิ้น
อ่ะโอเคสันสามีเนาะโอ้
เลยสบายดี
ยสบายดีพี่น้องเอา
โดย
ขอบมุกขอบใจอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะทางช่องของบอต้าพี่น้องเลยเนาะเห็นลูกอ่าซื่นลูกอ่าดีกะ อ่ามีแห้งละบอต้าเองก็ได้เนาะสงกรานต์ปีนี้ก็ถือว่าบ่ได้ลิ้นน้ำหมู่เนาะน้ำก็บ่ได้ลิ้นบ่ได้ฮดพ่อแม่ก็ยังบ่ทันส่งซ้ำพุ่นละอ่าฟังเมืองมาแรงเนาะพี่น้องเนาะอ่าฟังเมืองมาแรงเรือมื้ออื่น น่าก็สิเล่นมือหกมือส่งเพิ่นอยู่ อ่าพระพี่บ่ได้ไปฮดน้ำหมู่จ้า <laughs> วอนพี่น้องเลย
ดีอยู่ลูกยังเศร้าอันนี้นะ
อ่าเอาแต่ว่าก็ชื่นใจแน่แหละเห็นลูก
เออ
อ่าชื่นละตะกี้โอ้ยเนาะอุกใจอยู่ อ่าเงินคำกำแก้วหาน้ำกับบ่ทันพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคถ้าคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองบนสุขุสุคนลิ้นกินมวนๆเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย